บุคคลใด ยึดมั่น ถือมั่น สิ่งที่รู้ สิ่งที่สัมผัส ย่อมเกิดความทุกข์ทั้งปวง สิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เราสัมผัส ล้วนมันไม่เที่ยง ล้วนเปลี่ยนแปลง บุคคลที่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่เปลี่ยนแปลง จึงเป็นเหตุให้เกิดคำว่าความทุกข์ ความคิดของเราเรายึดถือยึดติดก็เป็นทุกข์ เราไปยึดถือยึดติดความคิดของบุคคลอื่นก็เป็นทุกข์ เราไปยึดติดยึดมั่นธรรมชาติก็เป็นทุกข์ ทุกอย่างที่เรารู้ที่เราเห็นนี่ ล้วนเปลี่ยนแปลงแปรสภาพ ทุกกาลเวลา มันก็บ่งชี้ว่าสิ่งที่เรารู้ก็คือสิ่งที่เราไม่ควรจะรู้ สิ่งที่เรารู้ก็คือไม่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 เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะยึดถือยึดมั่น เพราะมันเปลี่ยนแปลง สิ่งใดที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ความจริง ร่างกายของเราก็เป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ วันนั้นเราก็เป็นทารกแรกเกิด วันนี้เราก็เป็นหนุ่มเป็นสาว เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นตาเป็นยาย เราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเรายึดถือยึดมั่นเป็นทุกข์ เราจะต้องสร้าง ปัญญา เราจะต้องให้จิตเราเกิดปัญญา เมื่อเราจิตเกิดปัญญาเราสร้างให้จิตเราเกิดปัญญาเราก็จะเห็นสิ่งที่เหนือธรรมะ สิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ สิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติก็ได้แก่ธรรมะของพุทธเจ้า ธรรมะจึงเป็นที่พึ่งของโลก ธรรมะจึงเป็นที่พึ่งของสัตว์โลก ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ถ้าเราคิดได้เราก็ไม่สร้างภาระไม่สร้างปัญหาให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เราจะต้องแก้ไขชีวิตของเราพัฒนาชีวิตของเราได้ตัวเราเอง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ธรรมะจึงเป็นที่พึ่งของชีวิต แต่ชาวโลกทั้งหลายกลับไปยึดถือว่าพ่อแม่เป็นที่พึ่งของชีวิต สามีเป็นที่พึ่งของชีวิตของภรรยา มันคิดผิด ถ้าเรากลับพิจารณาดูว่าพ่อแม่สามีภรรยาลูกอยู่ร่วมกันแค่บางเวลา ไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา สิ่งที่เราอยู่กับเราตลอดเวลาก็คือธรรมะก็คือตัวสติให้เรารู้สึกตัว สติให้เรามีสติสัมปชัญญะเรารู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลารู้ความจริงรู้สึกตัวก็คือรู้ความจริง เมื่อเรารู้ความจริงเราก็อยู่กับความเป็นจริงตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน กายสงบใจสงบ ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะเรารู้สึกตัวเราก็จะไม่ประมาท เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะเราก็จะรู้สึกตัวว่าสิ่งที่เราควรรู้สิ่งที่เราควรเห็นก็คือได้แก่พระธรรม สิ่งที่เราควรยึดถือยึดมั่นก็ได้แก่พระธรรม ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่มีศาสดาองค์ไหนทำให้คนพ้นทุกข์ไม่มีในโลก ไม่มีพระเจ้าองค์ใดทำให้คนพ้นทุกข์ไม่มีในโลก มีแต่ตัวเราเท่านั้นจะทำให้เราพ้นทุกข์ได้ มีแต่ตัวเราเท่านั้นจะทำให้เราพบแสงสว่างในการดำเนินชีวิต ด้วยตัวเราเอง พระพุทธเจ้าศาสดาทุกศาสนาเป็นครูเราเฉยๆเป็นครูของเรา แนะนำเรา เหมือนพ่อแม่ปรุงอาหาร แต่เราไม่กินล่ะ เราก็ไม่รู้รสชาติอาหาร เราไม่เรียนรู้ตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอนเราก็ไม่รู้ อย่างน้อยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เรียนรู้มาก่อนย่นย่อให้เราไปรู้ ไม่ต้องไปหาเข็มในแม่น้ำมหาสมุทรอย่างน้อยเรารู้ว่าเข็มมันอยู่ในบ่อน้ำนะงมได้เลย มันอยู่ในบ่อได้เลยไม่ต้องไปหามหาสมุทร อีกมันย่นย่อให้เราหา เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย การมีสติสัมปชัญญะคือให้เรารู้สึกตัว เมื่อเรารู้สึกตัวเราก็อยู่กับปัจจุบัน เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันมันก็ไม่มีอดีตไม่มีอนาคตมันก็สงบ สุขไม่มีทุกข์ไม่มีสุขไม่เกิดทุกข์ไม่เกิด เกิดแต่คำว่าสงบรู้ สงบรู้สงบรู้ ในตัวสงบก็ประกอบไปด้วยตัวปัญญา ประกอบไปด้วยตัวปัญญาตัวปัญญา จึงทำให้เรารู้ความจริงเห็นความจริง ว่าร่างกายของเรามันเสื่อม ร่างกายของเราถูก ชราพยาธิเบียดเบียนครอบงำ ก่อนที่มันจะแก่ก่อนที่มันจะเจ็บก่อนที่มันจะตายเราต้องมีสติสัมปชัญญะบำเพ็ญ ตน อยู่ในคุณของ พระธรรม เช่นเราเป็นฆราวาสก็ดำรงตนด้วยศีลทั้งห้าข้อ ดำรงตนด้วยศีลแปดข้อ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ล้ำเลิศ เราดำรงตนด้วยแค่นี้ก็เป็นสิ่งที่งดงามแก่ฆราวาส เรามีชีวิตอยู่ได้ด้วยธรรมก็คืออดทน ความอดทนก็คือเป็นเครื่องป้องกัน ไม่ให้เรานั้นไปทำความชั่ว ความอดทนก็เป็นการหยุดยั้งยับยั้งอารมณ์ความรู้สึกความคิดของเรา ความอดทนจะไปหยุดยั้งยับยั้ง ความโลภความโกรธความหลงที่มันปรากฏขึ้นที่ใจของเรา ความอยากสารพัดความอยากที่มันปรากฏขึ้นที่ใจของเรา นี่เราจะไปหยุดมัน หรือเราจะไปทำลายมัน ด้วย ความอดทน และความอดทนนี่เป็นสิ่งที่ประเสริฐ เป็นสิ่งที่มีค่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่า ความอดทนจึงเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญาความอดทนจึงเป็นรากฐานของปัญญา ความอดทนก็เปรียบเสมือนสารส้มที่เราละลายกับน้ำที่มันขุ่นๆแล้วขี้ตะกอนมันก็จะตกให้เราเห็นความจริงเช่นนั้น เราจะต้องทำลายความรู้สึกเราจะต้องทำลายความนึกคิดที่เราคิดที่เรา ปรุงแต่ง เราต้องให้จิตเราเป็นจิตของธรรมชาติทารกแรกเกิดหนาวไม่รู้ร้อนไม่รู้ ดีไม่รู้ไม่ดีไม่รู้ไม่ต้องเป็นสภาพนั้น จิตของเราต้องเป็นสภาพนั้น ทุกวันนี้เราสะสมสิ่งที่เรารู้ สะสมอวิชชาทั้งสิ้น มันจึงเป็นเหตุให้เราเกิดความทุกข์ เราสะสมสิ่งที่เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งสิ้นจึงทำให้เราทุกข์ เราสะสมสิ่งเหล่านี้ ถ้าเราสะสม สัมมาทิฏฐิ เราก็จะเกิดคำว่าสงบ ถ้าเราสะสมวิชาเราก็จะเกิดคำว่าสงบ ส่วนมากเราสะสมสิ่งที่ตั้งแต่เราเกิดมา สะสมสิ่งที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ สะสมสิ่งที่เป็นอวิชชา จนครอบงำจิตใจของเรา เราจะนั่งสมาธิก็นั่งไม่ได้เพราะอวิชชามันไม่ยอม ใช่ไหม มันจะให้เราเห็นอีกสิ่งหนึ่งมันจะไม่ให้เราเห็นธรรมะ และให้จะเราไปรู้เรื่องสิ่งที่เป็นกิเลสทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายธรรมะของพระพุทธเจ้า มันเป็นแสงสว่าง มันมีพลัง ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้กลัวธรรมะทั้งสิ้น เพราะธรรมะอยู่เหนือโลกธรรมะอยู่เหนือจักรวาลธรรมะอยู่เหนือกายธรรมะอยู่เหนือใจ ธรรมะอยู่เหนือการเปลี่ยนแปลง ร่างกายของเราเปรียบเสมือนโลกเปรียบเสมือนจักรวาล มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราจะต้องเข้าใจสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง เราจะต้องอยู่กับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงให้ได้ เราต้องอยู่กับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง เรามีสติสัมปชัญญะเนี่ย เรารู้สึกตัวว่าเรานั่งสมาธิ นี่แหละคือประเสริฐแล้ว เรารู้สึกตัวว่าเราปวดขานี่แหละคือสติสัมปชัญญะนี่คือเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เรารู้สึกตัวว่าเราจะ เราได้สัจจะอธิษฐานว่าสามสิบนาทีเราจะไม่ขยับมือขวาเราจะไม่ขยับมือซ้าย นี่เรามีสติแล้วนี่ก็คือสุดแสนประเสริฐ เราจะไม่ขยับเท้าขวาไม่ขยับเท้าซ้ายที่เราให้สัจจะแล้วสามสิบนาทีเมื่อไหร่ เราถึงจะขยับตัว เราถึงขยับมือขวามือซ้ายถึงขยับเท้าซ้ายเท้าขวาเท้าซ้าย นี่แหละคือบำเพ็ญสัจจะ เรามีสติรู้สึกตัว เมื่อเราสามารถควบคุมกายเราได้ เราก็สามารถควบคุมใจเราได้ เราควบคุมกายไม่ได้ควบคุมใจไม่ได้เพราะกายกับใจเป็นสิ่งเดียวกัน เราควบคุมกายได้ควบคุมใจได้ควบคุมใจได้ควบคุมกายได้ เหมือนสุ่มไก่ขังไก่ สุ่มไก่เปรียบเสมือนบ้านจิตเราก็เปรียบเสมือนไก่ที่อยู่ในซุ้มไก่ ในสุ่มไก่นั่นแหละ สตินี่สำคัญที่สุดให้เรารู้สึกตัว เมื่อเรารู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาเราก็ปกติตลอดเวลา เรารู้สึกตัวตลอดเวลาเราก็คิดดีพูดดีทำดีตลอดเวลาความสงบก็ขึ้นตลอดเวลาความทุกข์เราก็ปฏิเสธ ความสุขเราก็ปฏิเสธ ผู้ที่ปฏิบัติจะเห็นแล้วว่าสุขก็เป็นโทษทุกข์ก็เป็นโทษ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมจะรู้แล้วว่าสุขก็ไม่เป็นประโยชน์ทุกข์ก็ไม่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเพราะมันเปลี่ยนแปลง สุขก็คือก้อนน้ำแข็งมันละลาย ทุกข์ก็คือก้อนน้ำแข็งมันละลายมันเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นที่สุดก็คือกลายเป็นน้ำ เช่นเดียวกับร่างกายของเราประกอบไปด้วยธาตุสี่ วันที่เราหมดลมหายใจส่วนไหนร่างกายของเราเห็นไหม มันก็ไปสู่สภาพเดิมดินน้ำลมไฟ ส่วนไหนร่างกายของเราเป็นน้ำมันก็เป็นน้ำส่วนไหนที่ร่างกายเราเป็นดินมันก็ไปสู่สภาพดิน ส่วนไหนที่เป็นลมมันก็ไปสู่เป็นลม อันไหนเป็นไฟมันก็ไปสู่สภาพของการเป็นไฟทั้งสิ้นไม่ใช่ไปสู่สภาพเดิมทั้งหมด ดินน้ำลมไฟ ร่างกายของเราเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ไม่ทนเป็นสิ่งที่ทนได้ยาก ร่างกายของเราเนี่ย มันสัมผัสกับเวทนามากที่สุดหนาวก็ว่า หนาวก็เกิดอาการสำแดงอาการร้อนก็เกิดอาการสำแดงอาการ ฝนตกก็สำแดงอาการออกอาการ หิวข้าวก็สำแดงอาการออกอาการ ไม่หิวข้าวก็สำแดงอาการออกอาการและชีวิตเราจะอยู่ตรงไหนล่ะเพราะเราไม่มีหลักยึดไม่มีหลัก ในการที่จะควบคุมกายวาจาใจเรา เพราะนั้นพระพุทธเจ้าถึงสอนให้เรารู้ จิตรู้สิ่งใดให้จิตละสิ่งนั้น จิตรู้สิ่งใดให้จิตละสิ่งนั้น จิตรู้สิ่งใดให้จิตอยู่เหนือสิ่งนั้น จิตรู้สิ่งใดที่สุดให้จิตรู้เฉยเฉย ให้จิตรู้สิ่งนั้นเฉยเฉย รู้ว่าเป็นมะขามแล้วก็รู้ว่าเป็นมะขาม มันจะเปรี้ยวเราก็ไม่รู้เราก็รู้ว่าเป็นมะขามเฉยๆเท่านั้น ให้เรารู้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารู้ก็คือก็รู้เรื่องสติรู้เรื่องปัจจุบัน ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้ จะนั่งจะนอนจะเดินนี่รู้ ระหว่างจะนั่งจะนอนก็รู้ให้เรารู้ระหว่างที่มันจะนั่งจะนอนจะเดิน ให้เรารู้ อย่างที่บอกเพราะเมื่อเรารู้เราก็ปกติ ปกติก็หมายความว่าสิ่งกายสงบใจสงบ หากเราขาดสติ ขาดสติสัมปชัญญะเราก็ไม่รู้สึกตัวไม่ไม่รู้สึกตัว มันก็แบบวุ่นวาย เหมือนคนบ้าเหมือนคนดื่มเหล้าเห็นไหมมันโวยวายมันไม่รู้สึกตัว เนี่ยคนดื่มเหล้าอ่ะ เราจะสังเกตว่าคนดื่มเหล้ามันไม่รู้สึกตัว เหมือนคนบ้าไม่รู้สึกตัว คนจำนวนมากของโลกก็เป็นเช่นนั้นเป็นดั่งคนบ้าไม่รู้สึกตัว แก่ก็ยังไม่รู้สึกว่ามันแก่ ก็ยังมโนปรุงแต่งร่างกายตนเอง มนุษย์ทั้งหลาย หลงทาง ตั้งแต่เราเกิด หลงผิดตั้งแต่เราเกิด เราจึงไปยึดถือยึดมั่นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมทั้งสิ้น ยามที่เราจะมาปฏิบัติธรรมมันจึงเกิดอาการสำแดงอาการ กิเลสมันสำแดงอาการ โอกาสที่จะนั่งสมาธิและมีความสุขกับการนั่งสมาธิมันมีน้อยมาก ส่วนมากเราจะบังคับให้มันนั่งสมาธิ ถ้าเราไม่บังคับมันมันก็ไม่รู้ก็เหมือนงัวเหมือนควายที่บังคับมันไถนาน่ะเราต้องบังคับเนี่ยแหละ จนถึงที่สุดงัวควายที่ไถนามันก็คุ้นเคยกับการไถนา คุ้นเคยกับการไถนา จนถึงที่สุด ฤดูการไถนาปรากฏเราก็จับงัวจับควายมา ไถนางัวควายก็คุ้นเคยมันก็ไถเป็นปกติมันไม่เกิดอาการไม่สำแดงอาการ นั่นแหละคือการฝึกจิตก็เป็นเช่นนั้น ให้ต้องฝึกจิตให้รู้เรื่อง ความสงบ การฝึกจิตให้จิตนั้นเกิดปัญญา ให้เห็นความจริงเห็นความจริง เมื่อเกิดปัญญาก็เห็นความจริง เช่นเสื้อที่เราใส่ก็คือแค่ การป้องใส่เพื่อกันร้อนกันหนาว บำบัดไม่ให้มันหนาวบำบัดไม่ให้มันร้อนกันแมลงกัดต่อยเท่านั้น บรรเทาอาการความร้อนความหนาวเย็นเท่านั้น แค่นี้ เสื้อเราใส่กันร้อนกันหนาวใช่ไหม แขนยาวแล้วดูร้อนแล้วก็ใส่เพื่อให้มันร้อนแค่นั้น เราไม่ได้ใส่เสื้อเพื่อสวยงาม บุคคลที่ใส่เสื้อเพื่อสวยงามนั่นเป็นอวิชชาคือผิด ใส่เสื้อไม่ได้ใส่ความตามความเป็นจริง ไม่มีใครจะใส่เสื้อตามความเป็นจริงว่าใส่เสื้อเพื่อปกปิดร่างกายและมีคนคิด คนที่จะคิดเช่นนี้อาจจะเป็นหนึ่งในล้านของโลกก็ว่าได้ไม่ใช่หนึ่งในหมื่นหนึ่งในล้านของโลก ใส่เสื้อผ้าเพื่อปกปิดร่างกายอย่างนี้กินข้าวเพื่ออิ่มอย่างนี้ น้อยมากที่คนจะคิดได้ส่วนมากกินข้าวเพื่ออร่อย ส่วนมาก ใส่เสื้อเพื่อสวยเพื่องามเนี่ยนี่เป็นอวิชชาใส่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าตามความเป็นจริง เมื่อเรามีปัญญาแล้วเราจะใส่เสื้อผ้าตามความเป็นจริงกินตามความเป็นจริงอร่อยไม่มีกินให้มันอิ่มกินให้มันอิ่มนั่นคืออยู่เรียกว่า กินข้าวตามความเป็นจริง เราจะมีชีวิตอยู่ตามความเป็นจริงของคนทั้งระบบของโลกระบบของร่างกายกินให้อิ่ม อร่อยไม่มี เราเรากินเพื่ออร่อยผิดแล้วเป็นอวิชชาอีกแล้ว เป็นสัมมาทิฏฐิอีกแล้ว คนที่กินข้าวเพื่ออิ่มน่ะ ก็กินข้าวเพื่อเป็นกินประกอบด้วยวิชาคือความจริง สัมมาทิฏฐิก็เห็นตามความเป็นจริงกินตามความเป็นจริงเห็นไหม ส่วนมากจะเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นอวิชชาทั้งสิ้น จึงทำให้เราหลงในการกิน หลงในการปรุงแต่ง หลงในการยึดมั่นสิ่งที่ไม่ควรจะยึดมั่น มันจึงส่วนมากมันจะปฏิเสธ มันจะปฏิเสธสิ่งที่เป็นธรรมะทั้งสิ้น ปฏิเสธสิ่งที่เป็นธรรมะ อะไรที่เป็นธรรมะมันจะปฏิเสธหมด มันจะปฏิเสธทุกๆอย่างทุกๆเรื่อง กิเลสทั้งหลายจะเป็นเช่นนั้น จิตที่ไม่ได้ฝึกก็เป็นมันจะเป็นเรื่องของกิเลส ดังที่ได้กล่าวเราเกิดจากกิเลส เราเกิดจากกิเลสพ่อแม่เป็นต้นเหตุของกิเลส เราเป็นสายเลือดกิเลส เราเป็นสายพันธุ์ของกิเลส มนุษย์ทั้งหลายเป็นสายพันธุ์สายเลือดของกิเลสทั้งสิ้น ยามที่เราจะนั่งสมาธิมาทำความดีมันถึงเกิดอาการสำแดงอาการตลอดเวลา หากเราขาดสติ หรือสติเราอ่อนแอเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยเราจะพ่ายแพ้มัน เราไม่มีโอกาสจะได้ ไหว้พระไหว้สวดมนต์ก็เพราะว่ามันมาต่อต้านเราการไหว้พระสวดมนต์ของเรา เพราะฉะนั้นพวกเราต้องมีสติพิจารณา ให้เรารู้ ว่าธรรมะก็คือวิริยะภาคเพียรเนี่ยสิ่งที่เราจะประสบความสำเร็จได้คือวิริยะภาคเพียร ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ เพราะความอดทนทำให้เราประสบความสำเร็จได้ นะเพราะความอดทน พ่อแม่จะเลี้ยงลูกประสบความสำเร็จได้ก็เพราะวิริยะภาคเพียร เพราะความอดทนเห็นไหม มันเหมือนกันหมด เราจะประสบคำว่าสำเร็จมันต้องประกอบไปด้วยวิริยะภาคเพียรประกอบไปด้วยความอดทน จึงเกิดคำว่าสำเร็จ เห็นไหมจึงเกิดคำว่าสำเร็จ จึงฝากให้พวกเราได้โปรดพินิจพิจารณา ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าว่าด้วยเรื่องความจริง ก็คือตัวสติสัมปชัญญะให้เรารู้สึกตัว ดำรงตนด้วยสติทุกขณะลมหายใจดำรงตนด้วยสมาธิทุกลมหายใจ เมื่อเรามีสติเมื่อเรามีสมาธิ เราก็จะรู้ เท่าทัน สิ่งที่เป็นอกุศลสิ่งที่เป็นอธรรมทั้งสิ้น เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะเมื่อเรามีสมาธิเราก็จะเท่าทันอวัยวะเท้าขวาย่างเราก็รู้ เท้าซ้ายย่างเราก็รู้ เราจะนั่งเราจะนอนเราจะเดินเราก็รู้รู้ในอิริยาบถทั้งสี่เท่าทันในอิริยาบถทั้งสี่ เมื่อเราเท่าทันในอิริยาบถทั้งสี่แล้วคำว่าผิดพลาดก็ไม่เกิดการปฏิบัติธรรมก็บรรลุเป้าหมาย ในการปฏิบัติธรรมก็บรรลุเป้าหมาย เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย การมีสติ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าเรามีสติเราก็หยุดความโลภความโกรธความหลงได้ ความโลภความโกรธความหลงก็ไม่สามารถเข้ามาสู่กายสู่ใจเราได้ เรามีสติเราก็จะอยู่กับลมหายใจความคิดเราก็ไม่เกิด มันจะอยู่เพราะมันจะปฏิเสธความคิด อยู่กับปัจจุบันสติรู้ลมหายใจเข้าสติรู้ลมหายใจออก เราจะทำงานเราก็รู้ว่าเราจะทำงาน ตาเราสัมผัสวัตถุสิ่งของสิ่งใดเราก็รู้มือเราจับวัตถุสิ่งของอะไรเราก็รู้ให้เรารู้สึกตัว นี่แหละคือเรารู้สึกตัวคำว่าสำเร็จก็เกิด มันเป็นสิ่งที่งดงามมากธรรมะพุทธเจ้าไม่ได้มันไม่จำเป็นต้องเอามาใช้สำหรับ การปฏิบัติธรรมมันใช้ได้ทุกอย่าง ธรรมะของพระพุทธเจ้าจะเป็นสิ่งสารพัดนึก มนุษย์ทั้งหลายจะสมปรารถนาได้ก็เพราะ สติแหละสัมปชัญญะเนี่ยเรารู้สึกตัว เมื่อเรารู้สึกตัวสิ่งที่เราปรารถนาก็ประสบความสำเร็จ หากเราขาดเราไม่รู้สึกตัวเราขาดสติสัมปชัญญะสิ่งที่เราพึงปรารถนาไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายต้องมีสติรู้ และมีสติรู้ ว่าเรากำลังนั่งสมาธิเรากำลังกินข้าวมีเรากำลังเดินจงกรม เรามีสติรู้ เมื่อเรามีสติรู้แล้วนี่เราทำสิ่งใดเราก็ได้สิ่งนั้น สมปรารถนาในสิ่งนั้นถ้าเรามีสติรู้ เมื่อเราขาดสติทำสิ่งใดก็ผิดพลาด ถ้าเราขาดสติทำสิ่งใดก็ผิดพลาด เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายการมีสติ การเจริญสติก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐสำหรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนให้เราเจริญสติสอนให้เราเจริญสติ ให้เรารู้ให้เรารู้ การเจริญสติก็ให้เรารู้ เมื่อเรารู้นี่เราก็ปกติตลอดเวลา ก็เหมือนน้ำที่มันกำลังสะสมความเย็นเหมือนเอาน้ำขวดใส่ตู้เย็นนั่นแหละ มันก็เริ่มสะสมความเย็นของน้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงที่สุด น้ำที่เป็นน้ำกลายเป็นน้ำแข็ง มันเป็นก้อน นั่นแหละการสะสมสิ่งที่ธรรมะก็เป็นเช่นนั้นแหละสะสมสะสมสะสม แต่สะสมสิ่งที่เราควรสะสมก็คือสติ ให้สติเราเข้มแข็งให้สติเรามั่นคงให้สติเรางดงาม แต่สตินั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐ สติเป็นสิ่งที่ล้ำค่าเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่มีค่า อยากให้พวกเราได้มีสติที่จะพิจารณาเอาธรรมมาสู่กายสู่ใจ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ล้ำค่าเป็นสิ่งอันประเสริฐ อยู่ที่กายของเราอยู่ที่ใจของเรา กายของเราใจของเราเป็นสิ่งที่เป็นภาชนะรองรับพระธรรม กายของเราก็มีความสำคัญต่อพระธรรมใจของเราก็มีความสำคัญต่อพระธรรม เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งมีค่าเป็นสิ่งอันประเสริฐสิ่งที่เราควรรักษาก็คือรักษาจิต สิ่งที่ควรรักษาก็คือรักษาจิตของเรา แต่เรากลับให้ความสำคัญไปรักษาสมบัติ ให้ความสำคัญสมบัติ ไปให้ความสำคัญสิ่งอื่นๆเพราะฉะนั้นเราควรให้ความสำคัญกับเรื่อง พระธรรมเท่านั้นคือสติ ควรรักษาจิต สติควรรักควบคุมจิต สตินี่แหละเป็นสิ่งที่จะกำกับกำหนดชีวิตเราได้ สติกำกับกำหนดควบคุมชีวิตของเราจะถึงจุดหมายเป้าหมายได้ ก็เพราะสติก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีสติในการดำเนินชีวิตชีวิตของเราก็จะปกติตลอดกาล